สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง minearea คุณอยู่กับผม ไมค์ครับ วันนี้แอดหยิบเอาคอมิก Constantine มาสรุปให้ทุกคนฟัง john constantine เป็นตัวละครที่มีเสน่ห์ครับ มีความเป็นตัวร้ายนิดๆ ไม่ใช่ฮีโร่แบบจ๋าๆ แต่จอห์นเป็นคนที่มองความจริงที่เกิดขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชม john constantine เป็นคนที่รู้ถึงผลกระทบของเวทมนต์ จอห์นเขามองว่าการใช้ไสยเวทคือการโกง ไม่ว่ายังไงคุณจะได้ผลร้ายกลับมาเสมอ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ตอนนี้นะครับ จอห์นเขาย้ายจากลอนดอนไปนิวยอร์กซิตี้ ระหว่างกลับบ้านก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาเรียกเขา ผู้ชายคนนั้นชื่อว่าคริส เป็นเด็กในร้านขายของ Dottie Pet Shop คริสบอกกับจอห์นว่ามันเกิดขึ้นอีกแล้ว พอจอห์นได้ยินแบบนั้นนะครับ จอห์นเลยเข้าไปที่ร้านดอตตี้ แล้วทั้งสองคนก็เดินลงไปชั้นใต้ดิน ภายในชั้นใต้ดินนะครับ มีของขลังเต็มไปหมด คริสเขาเห็นภาพนิมิตเกี่ยวกับเข็มทิศที่เรียกว่าดรอยเคน เป็นเข็มทิศของพ่อมดที่ชื่อว่าแองกัสดอยเคลน พ่อมดผู้นี้ใช้เลือดเนื้อและชีวิตของมนุษย์ในการเติมพลังให้เข็มทิศ ซึ่งเข็มทิศที่ว่าสามารถใช้เพื่อค้นหาแหล่งพลังงานเวทมนต์ แล้วจอห์นก็ไม่อยากให้ใครได้ไป จอห์นบอกให้คริสเขียนภาพนิมิตลงบนแผนที่ว่าเข็มทิศมันอยู่ที่ไหน ซึ่งสถานที่แรกที่ไปก็คือนอร์เวย์ ขณะที่จอห์นกับคริสกำลังบินไปนะครับ ก็เจอกับแอร์สาวแสนสวย ถึงขนาดจอห์นยังเอ่ยปากชม เสียอย่างเดียว สาวเจ้าแอบวางยาพิษ ซึ่งจอห์นก็รู้ทันครับ จอห์นแกล้งทำทีว่าโดนยาพิษแล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำ แอร์สาวก็เดินตามไป แล้วเธอก็บอกว่าเธอคือสานุศิษย์แห่งลัทธิ The Cult of the Cold Flame จอห์นเลยถามแอร์สาวว่าทำไมลัทธิถึงอยากให้เขาตาย แอร์สาวก็ไม่ตอบครับ แต่เธอท่องคาถาใส่จอห์นแล้วก็ดูเหมือนว่าคาถาจะไม่ได้ผล มันสะท้อนใส่ตัวเธอเอง หลังจากลงจอดที่นอร์เวย์ จอห์นกับคริสก็เดินทางไปทางเหนือของนอร์เวย์ครับ เมื่อไปถึงมันเป็นคฤหาสน์ที่ทำจากน้ำแข็ง จุดมุ่งหมายของทั้งสองคนก็คือโบสถ์ในนั้นครับ คริสบอกว่าเข็มทิศดรอยเคนมีทั้งหมดสามส่วน คือหน้าปัด เข็มแล้วก็เลน จอห์นเจอเข็มที่ซ่อนอยู่ในกองไฟของโบสถ์ เมื่อเจอเข็ม คริสก็เริ่มเจ็บปวดอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน แล้วคริสก็เผลอว่าซากอนอยู่ที่นี่ ซากอนอยู่ที่นี่ ซากอนและความตายอยู่ที่นี่ ซากอนคือหนึ่งในนักเวทที่เก่งที่สุดในโลก จอห์นอยากให้เขาตาย ซากอนแล้วก็นักเวทระดับหัวกะทิคนอื่นอย่าง จอห์นซาทาร่า มิสเตอร์อี และธนารักษ์ ร่วมก่อตั้งลัทธิ The Cult of the Cold Flame ซึ่งหนึ่งในผู้ก่อตั้งอย่างซาทาร่า จอห์นเคยเห็นเขาตายต่อหน้าต่อตา ไม่นานนักก็มีจอมเวทสาวปรากฏตัวเธอบอกว่าเธอคือนักเวทแห่งซากอนจอห์นรู้จักเธอครับเธอชื่อว่าเจมินายซาเจนลูกสาวของซากอนเจมินายพูดกับจอห์นว่าคุณก็รู้จักพ่อของฉันพลังอะไรที่พ่อฉันมีฉันมีมากกว่าคุณนะอย่าตุกติกกับฉันนะส่งเข็มนั่นมาซะ แล้วเจมินายก็เริ่มทรมานคริสครับเพื่อให้จอห์นส่งเข็มให้เธอจอห์นก็สงสัยว่าทำไมเจมินายถึงไล่เวทใส่คริสไม่ใช่เขา แน่นอนว่าจอห์นไม่ส่งเข็มให้เจมินายครับเขาใช้เวทมนต์ teleport ออกจากโบสถ์ เจมินายเลยหัวเสียปลิดชีพคริสที่ด้านนอกโบสถ์จอห์นเขาใช้เวทแยกเงาพันร่างเพื่อสร้างความสับสนให้เจมินายส่วนตัวเขาเองหนีไปอีกฟากหนึ่งเจมินายก็อาละวาดใหญ่ไล่เวทใส่ร่างปลอมของจอห์นจากสิ่งที่เกิดขึ้นจอห์นเขาโทษตัวเองว่าเขาคือต้นเหตุที่ทำให้คริสตาย หลังจากได้เข็มที่นอร์เวย์จอห์นก็มาที่พม่าต่อครับเพื่อตามหาหน้าปัดขณะที่จอห์นกำลังนั่งแท็กซี่ก็มีรถทหารรับจ้างมาจับตัวจอห์นจอห์นถูกจับมาที่กระท่อมหลังหนึ่งแล้วก็ถูกมัดติดกับเก้าอี้ไม่นานนักนักเวทตาบอดที่ชื่อว่ามิสเตอร์อีก็ปรากฏกายต่อหน้าเขามิสเตอร์อีเป็นนักเวทที่โหดเหี้ยมและบ้าคลั่งที่สุดในยุคแต่ว่าฉายาแค่นั้นจอห์นไม่กลัวอยู่แล้วล่ะจอห์นพูดแนวกวนตีนใส่มิสเตอร์อีว่าถ้านายแก้มัดฉันฉันจะชี้ให้ดูว่าเข็มทิศได้อยู่ที่ไหน ซึ่งมิสเตอร์อีตาบอดครับจอห์นเลยโดนเขาถีบตกเก้าอี้ แล้วมิสเตอร์อีก็ใช้พลังเวทค่อยๆฉีกวิญญาณจอห์นนั่นทำให้จอห์นเจ็บปวดเป็นอย่างมากเจ็บถึงขนาดยอมบอกว่าเข็มอยู่ในบุหรี่ตัวหนึ่ง หลังจากมิสเตอร์อีได้เข็มจอห์นก็หลอกล่อด้วยการเล่ามุกตลกแล้วจอห์นก็อาศัยจังหวะที่มิสเตอร์อีเผลอ teleport ตัวเองหนี ระหว่างเดินจอห์นก็เจอกับชายผมแดงชายคนนั้นถามจอห์นว่านายคือจอห์นคอนสแตนตินใช่ไหมจอห์นก็ตอบว่าแล้วไงอ่ะตอนนี้ฉันไม่มีเข็มแล้วแล้วฉันก็ไม่สนด้วยว่าแกคือใครจะไปไหนก็ไปปะ ชายผมแดงก็พยายามทำให้จอห์นใจเย็นครับไม่มีอะไรหรอกนะไม่ต้องหนีฉันไปไหนฉันเป็นแค่ผู้ส่งสาร แท้ที่จริงแล้วชายผมแดงคือ The Spectre Spectre บอกจอห์นว่าจอห์นตกเป็นเป้าหมายของการแก้แค้นจากสวรรค์ Spectre เลยใช้เวทมนต์สร้างหมอกควันที่ทำให้เห็นว่าจอห์นทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องตายไปมากมายแล้วที่ Spectre มาก็ปนเรื่องส่วนตัวนิดหนึ่งครับคริสที่โดนนักเวทฆ่าเขาคือหนึ่งใน host ของ Spectre ประมาณว่าร่างทรงอะครับจอห์นก็ตอบ Spectre ว่าเขารู้ตัวดีว่าเขาผิดแต่ตอนนี้เขาจะถูกลงทัณฑ์จากสวรรค์ไม่ได้เพราะเขากำลังจะหยุดลัทธิ The Cult of the Cold Flame ซึ่งพวกมันกำลังแสวงหาอำนาจที่จะทำให้ตนเองมีพลังดุจพระเจ้าจอห์นยังพูดกับสเปกเตอร์อีกว่าถ้าจะลงทัณฑ์เขาในตอนนี้คุณก็ควรคิดหาวิธีหยุดพวกลัทธิด้วยสเปกเตอร์ก็คิดอยู่ครู่หนึ่งครับและพูดว่า ไม่ว่าสงครามครั้งนี้จอห์นจะแพ้หรือว่าชนะคุณก็จะได้รับความผิดในสิ่งที่ทำแล้วสเปกเตอร์ก็หายตัวไปหลังจากสเปกเตอร์หายไปจอห์นต้องใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีถึงจะลุกขึ้นเดินได้แล้วจอห์นก็เดินเข้าไปในวัดแห่งหนึ่งและค้นหาร่องรอยจนได้เจอกับหน้าปัดของเข็มทิศ หลังจากได้หน้าปัดจอห์นก็เดินทางไปลอนดอนครับเพื่อตามหาเลนชิ้นส่วนสุดท้ายของเข็มทิศที่พม่าเจมินายกับมิสเตอร์อีได้มาเจอกันซึ่งจอมเวททั้งสองคนก็รู้ว่าจอห์นกำลังจะไปหาเลนที่ลอนดอน ไม่นานนักจอห์นคอนสแตนตินก็เดินทางมาถึงลอนดอนเมื่อมาถึงจอห์นก็ตาแดงเลือดไหลออกจมูกเพราะเขาโดนคำสาปว่าเมื่อใดที่มาลอนดอนคำสาปจะทำงาน ที่ลอนดอนจอห์นนัดเจอหวานใจเก่าที่ชื่อจูเลียเธอก็ทักทายจอห์นในทันทีครับจูเลียพูดว่าฉันไม่คิดว่าจะเจอคุณอีกหลังจากเรื่องที่คุณผ่านมาทันทีที่ขึ้นรถจอห์นก็จูบจูเลียครับจูเลียก็บอกว่าคุณรู้ใช่ไหมว่าฉันน่ะแต่งงานแล้วแล้วจูเลียก็รู้ว่าจอห์นโดนคำสาปไม่สามารถเหยียบที่ลอนดอนได้รถที่เธอขับมามันเลยเคลือบไปด้วยเวทมนต์มันทำให้จอห์นยังไม่ตายครับขับรถไปพักหนึ่งก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นไฟจราจรเขียวทุกเลนจนรถคันอื่นมาชนกันตามด้วยมีแสงจากเวทมนต์ประหลาดดึงรถทั้งคันเข้าไปในมิติกระจก ที่มิตินี้มันเต็มไปด้วยคนที่ปลิดชีพตนเองนะครับเพื่อหนีจากความทรมานจอห์นบอกว่าก็ยังดีอย่างน้อยไอ้มิติกระจกอ่ะก็ไม่ใช่ลอนดอนแล้วเขาก็บอกว่าทุกที่ที่มีทางเข้ามันก็ต้องมีทางออกจอห์นจึงหยิบจี้นำทางแล้วก็เป่าควันบุหรี่ใส่แต่ดูเหมือนว่าทริคของจอห์นจะใช้ไม่ได้ผลในมิตินี้ ทันใดนั้นเสียงปีศาจก็ดังขึ้น ความตายเท่านั้นความตายเท่านั้นคือทางออกปีศาจตนนี้เขามักจะเรียกกันว่าคนขายเนื้อปริศนาคนขายเนื้อบอกจอห์นว่าเขาคือผู้เป็นใหญ่ในเขาวงกตคุณไม่มีทางหนีไปได้หรอกปีศาจเฝ้าที่นี่มาถึงสี่สิบปีทางเดียวที่จะออกไปได้คือความตายแต่จอห์นก็เลือกที่จะปฏิเสธความตายครับคนขายเนื้อเลยขู่ว่าถ้างั้นกูจะเอานิ้วทิ่มตาจูเลียซะจอห์นเลยยื่นข้อเสนอพิเศษให้ผมมีสิ่งที่ดีกว่าคุณน่ะสนใจแน่คุณถูกขังที่นี่มาสี่สิบปีผมมีทางออกให้คุณ หลังจากจอห์นเจรจาเสร็จเขาก็ถูกส่งออกมาหน้าร้านเลนแห่งหนึ่งจอห์นบอกจูเลียว่าผมคิดว่าสิ่งที่ผมกำลังทำอ่ะมันอันตรายเกินไปคุณไปซะเถอะจูเลียเธอก็ตอบกลับมาว่าอยู่กับคุณน่ะไม่เคยเบื่อเลยนะจอห์นจอห์นก็ตอบว่าถ้าคุณแต่งงานกับผมเมื่อหลายปีก่อนคุณจะไม่เบื่อเลยในสักวันหลังจากคุยเสร็จทั้งสองคนก็แยกย้ายกันครับ จอห์นเข้าไปในร้านเลน ทันใดนั้นเขาก็โดนเวทมนต์ นั่นคือเวทมนต์ของมิสเตอร์อีกับเจมินาย มิสเตอร์อีกำลังทรมานเจ้าของร้าน เพื่อให้บอกว่าเลนของเข็มทิศอยู่ที่ไหน เจมินายเดินเข้ามาพูดกับจอห์นนะครับ ฉันน่ะเซอร์ไพรส์นะ ที่คุณหลุดมาจากเขาวงกตนั้นได้ ก็คือวงกตที่คนขายเนื้อเฝ้านั่นแหละครับ พ่อของเจมินายเป็นคนทำไว้ แล้วเจมินายก็อยากรู้ว่าเลนอยู่ที่ไหน เธออยากให้จอห์นหาให้ครับ จอห์นก็ตอบว่าพวกแกคงงงสินะ ดูเหมือนว่าพวกแกจะไม่ได้หาข้อมูลมาก่อน แล้วในร้านเนี้ยก็มีเลนเต็มไปหมด แกไม่รู้สินะว่าอันไหนคือเลนของใครลอน เจมินายเลยบอกจอห์นว่าโอเคโอเค งั้นเองก็หาให้หน่อยสิ แล้วอย่าตุกติกล่ะ ที่นี่มีนักเวทถึงสองคน เองทำอะไรไม่ได้หรอก จอห์นเลยตอบว่าโอเคครับ ขั้นแรกนะมิสเตอร์อี เองเลิกทรมานเจ้าของร้านก่อนดีไหมล่ะ นายน่าจะเริ่มจากถามชื่อเขาก่อนนะ ชายคนนี้ชื่อฟิลิปดอยเคลน ลูกชายคนเดียวของแองกัสดอยเคน ผู้สร้างเข็มทิศ และฟิลิปไม่รู้ว่าเลนอยู่ที่ไหน เพราะเขามองผ่านมันทุกวัน เลนที่ว่าก็คือดวงตาของฟิลิปครับ ทันใดนั้นปีศาจขายเนื้อก็โผล่มายิงเวทใส่มิสเตอร์อี แล้วปีศาจก็เอานิ้วทิ่มลูกตาฟิลิป ปีศาจขายเนื้อสัมผัสได้ว่าสายเลือดของซากอน สายเลือดที่ขังปีศาจเอาไว้ในวงกตมันอยู่ตรงนี้ ปีศาจเลยเข้าโจมตีเจมินายครับ จอห์นเลยอาศัยจังหวะนั้นหนีออกมาได้ ในเวลาต่อมาจอห์นก็กลับมาที่นิวยอร์ก เขาเอาหน้าปัดที่ได้ไปซ่อน จอห์นคิดว่าถ้าเขาไม่ได้ชิ้นส่วนเข็มทิศครบทุกส่วนใครก็ไม่ควรได้ และเขาก็รู้ว่าปีศาจขายเนื้อเอาจอมเวททั้งสองคนไม่อยู่หรอก ไม่ช้าก็เร็วพวกมันจะมาหาเขา ซึ่งดูเหมือนว่าจอห์นจะเตรียมแผนรับมือเอาไว้แล้ว ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของแอดไมล์นะครับ สามารถสนับสนุนผมได้ผ่านระบบสมาชิก มีสองขั้นด้วยกันคือผู้ติดเชื้อเริ่มต้นกับมนุษย์กลายพันธุ์ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่ออกทุกสัปดาห์ขอบคุณครับ